มาทรงค้ามาทรงพี you, <in> ่น้องไต้ไล่เขากูตีกูแลนคานอเมื่นายก็มาสอนปันดีใต้ค้าสอนปันอะไรคานอสอนปันวันนิ้มันออดค้าอย่าก็อย่าไปลืมมาดูมาอ่านเจ้ามันกูตีกูแลนคานออันดีก็อันมอดูก็ดีคานออันไปดูก็กำนําในคานออย่าก็อย่าไปลืมปันในแน่งันเต้แชก็กำสองกำค้างแล้วก็พอไปด้านดูกำเดียวนายกเต้แชไว้ในเพืตัวเก่าไว้ในคานออย่าก็ไวมาดูมาอ่านจะวหวหลังในคานอค้าแถวเลยคานอ ยากแยกยากกาตเื่นมาเพย่ยกกลุ่มอยากลุ่มกล้ามาเพจมากล้ำอยากลุ่มกลรมตาเือดสองแงเพื่อจำนาตัวอยากกลุ่มกรรมตัวเดื a ดสองยยกอยู่ยากกลุ่มกรามตัวอยู่ถ้าไอต่างมาเพื่แถมซากังกิงยากเสอแถมเสหร้ากังกิงยกจำเฮอแถมเสิเฮกาตเือนมาเพย่ยกกลุ่มกาตเือมาเพย่ยกกลุ่ม thèm sợ hơ cùng cùng và cùng cam tuê dù thèm sợ hơ cùng cùng thay tả ma phép thèm na tư sòn tả ma phép đỡ thèm đỡ na yác na thèm đỡ na sa ma phép chấm đỡ xăm thèm đỡ na xăm sa tư ma phép chấm na xum thèm đỡ na xăm xum nhà cùng nhà cùng cam tuê dù thèm sợ thèm sợ hơ cùng cùng แถมเรอแถมเรือนาซ้ำซุ่มยาตตือนมาพย์าตยมน้าเตือนมาแพทย์จำนาลุ่มหย่ายมลุ่มนาเตือนมาเพทยจำนาน้าตือนมาเพทย์จำนาลุ่มยุมลุ่มลุ่มหาดเตือนต่างว่าแพทยคือยมลุ่มลุ่มหือจางกังเกียจจำใจยมลุ่มลุ่มหือเจอยากลุ่มกำตุอยู่แถมเสาะเกลุ่มกลุ่ม แถมเลอหนาะซ้ำซุ้มยาก,กลุ่มยุ่มลุ่มลุ่มหื้อเจอหอค้าหมือส่งค้ายาโกยอย่าไปเรื่อ,อ,องอกกอปเดน,นแน่งับเต้แช่กองกัมสองกัมค้าเดียนแช่เหมืนกองกัมสองกัมขอยอยู่ดีกินวันมีเงินมีคา่ามันกูดีกูลแลนคานอคา้าสอน,นออนไลน์ค้านอเหมือนส่งคา้า